สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งงัวใส่ใหญ่ครับพี่น้องครับ งัวตัวเมื่อวานนั่นแหละครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบแปดครับ พ่อตลับเมตรแล้วครับเมื่อวานบ่าวตึงขาดเอาครับพี่น้องครับ เมื่อนี้หาตลับเมตรมาวัดนะครับท้ายสูงร้อยสามสิบแปดครับพี่น้องครับ บ่เป็นร้อยสามสิบห้าครับร้อยสามสิบแปดครับ ท้องมาถ้าดอมาครับ แปดเดือนสี่มือครับพี่น้องครับ เป็นแม่สาวท้องแรกครับประกันท้องครับทกถอนบ่มีครับนมซีเต้าครับ ม้วนหนังหนาอ่างใหญ่ครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับ หูแหวงหน่อยหนึงครับมากัดตั้งแต่หน่อยครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับเมื่อนี้จะเปิดราคาหนาคอกเลยครับ หกหมื่นแปดพันครับรับเองหนาคอกครับราคานี่ครับหกหมื่นแปดพัน ราคารับหนาคอกนะครับ ถ้าส่งครับบวกค่ารถตั้งหากครับพี่น้องครับไก่ไก่ครับโลละสิบห้าบาทครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ น้องพี่จูงจูงไปนะจูงจูงจูงง้อขึ้นโน่นนะ จูงง้อขึ้นโน่น จูงไปจูงไป ยางอีหลายยาง ไอ้ละยางยาง หนาครับหนาครับความหนาครับความหนาความลึกครับ อุ้ยลำโตยาวครับโครงสร้างดีครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับสำหรับแม่บอกครับเป็นแม่บอกได้ครับ หกหมื่นแปดพันครับราคาหนาคอกครับพี่น้องครับ มาแกเอาเด้อครับเด้อใครสนใจครับ ถ้าส่งบ่าวตึงชิดกิโลละสิบห้าครับ ไกลๆครับโทรมาได้ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับราคาหนาคอกครับ นมสีเต่าครับลำโตยาวครับงวดตัวนี้ครับหนังหนาครับท้ายสูงร้อยสามสิบแปดครับพี่น้องครับ หกหมื่นแปดพันครับ ผสมมาท่าดอมาครับ ใครสนใจครับนาโนครับ ว่าลูกแรกครับ ท้องแปดเดือนกับอีกสี่มือครับพี่น้องครับเอาไปไว้รุ่นกินน้องครับพี่น้องครับ ถ้าได้ลูกตัวแม่นี่ครับโอ้ยครับราคาเพิ่นจะพุ่งสูงขึ้นก็นี้ครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับมาเอาเป็นรุ่นได้ครับ หกหมื่นแปดพันครับงัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โอ้หนังหนาแห้งครับตัวนี้ครับ บือลึงย่านๆครับอ่างใหญ่ๆครับเพศเป็นเพศดำครับ เบิ่งครับน้ำค่ำออกแล้วครับน้ำค่ำออกเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เบิ่งเงาหางครับเงาหางครับ โอ้ยเงาหางครับ หนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังครับสำหรับงัวทองแหล่ครับพี่น้องครับ ไปเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับเมื่อนี้ครับโทรมาด่วนครับนมซีเต่าครับ นมไข่แล้วครับพี่น้องครับ แปดเดือนกับอีกสี่มือครับ ผสมพอดีมากครับมาท่าดอครับ ใครสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เบิ่งครับ โอ้หนังหนาแห้งครับตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังครับสำหรับงัวทองครับ สีแดงเข้มครับ ต่างง่ายๆนะครับ คอลายจังน้อยครับเสือสายบอยครับเพิ่นว่าครับ ใครสนใจครับ หกหมื่นแปดพันครับ หน้าโหนกงามครับพี่น้องครับ ท่านใดชื่นชอบงัวลักษณะนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ไปย่างย่างย่างอีกย่างอีก ว่าลูกแร่ครับ เบิ่งครับเล็บครับ โอ้งามแห้งครับพี่น้องครับ ราคาน่าซื้อครับ เลี้ยงอีกเดือนหนึงก็ออกลูกแล้วครับ ได้รุ่นกินน้องกันเลยครับพี่น้องครับ ผสมพอมาท่าดอมาครับ สมที่เดียวติดครับ สมง่ายง้อตัวนี้ครับง้อทองแรกครับพี่น้องครับ ง้อลูกแรกอนาคตไกลครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบแปดครับ ถกถอนบะมี่ครับ รับประกันครับ ที่สำคัญคือเพิ่นทองครับแปดเดือนสี่มือครับพี่น้องครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ ไป สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงก็ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามด้วยมากครับพี่น้องครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับเมื่อนี้ครับ หกหมื่นแปดพันครับ ราคาหนาคอเด้อครับเด้อราคาหนาคอครับตัวนี้ครับเมาเองก็ได้ครับพี่น้องครับ ถ้าขนส่งบวกเพิ่มอีกเล็กน้อยครับแล้วแต่ใกล้ไกลครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ